เบล เบล
ปล่อย
เบล ฟังกล้องอธิบายก่อนดิ
ไม่บอกให้ปล่อย
เบล เบล ลุกขึ้นมา กล้องบอกให้ลุกขึ้นมาไง
ไม่ ไม่รู้ก็
ไปคุยกันที่บ้านดีๆลุก
ไม่ ทำไมกองทำแบบนี้
กล้องบอกให้ลุกไง
ไม่ ทำไมอ่ะ
เร็วๆลุกขึ้นมา
ก็กองทำเบลทำไมอ่ะ
ลุกขึ้นมา
คุณ คุณคุณ
เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของผัวเมียจะเคลียร์กัน หยุดเบล
คุณใจเย็น
เฮ้ยไม่ จะอะไรนักหนาวเนี่ย
กองกองกองอย่ากองกองอย่าเบลขอร้อง โมด วันนี้เบลไปดูหนังกับโมดไปด้วยกันไหม
ฮะ โมด ใครเหรอเบล
โมดแฟนเบลเอง เป็นเพื่อนที่มอคบกันได้สามเดือนแล้ว
โห งี้ก้องก็อกหักแย่เลยดิ
เวอร์อย่ามาแสดงค่ะ
อืม ใครสั่งอาหารนะ
ไม่ได้สั่งนะ ไปดูปะ มาหาใครคะ โมด ทำไมแต่งตัวแบบนี้อะ
นี่แฟนเบลเป็นไรเดอร์เหรอ
คือมันเป็นแบบนี้นะเบล เมื่อเช้าอ่ะผมไปวิ่งงานมาถึงมารับคุณต่อไง
โมดไม่เห็นเคยบอกว่าขับไรเดอร์นี่
เบลใจเย็น คือผมไม่เห็นจำเป็นต้องบอกเบลเลย เออเบล แต่วันนี้ผมไปวิ่งงานมาได้เงินเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวผมเลี้ยงหนังใช่ไหม
ถ้าจะลำบากขนาดนั้นก็ไม่ต้องก็ได้ เบลไม่ไป
เบล อะไรของเบลเนี่ย เบลเป็นอะไรเนี่ย
อุ๊ย ปล่อยบอกไม่ไปไง
ถึงไปพวกเราก็ไม่ไปด้วยหรอกนะไม่กล้าเดินด้วยหรอก อาย
ถ้าจะมารับทั้งทีอะแต่งตัวให้มันดีๆไม่ได้เลยหรือไงเบลอายเข้าใจไหม
นี่เบลอายเหรอ แล้วผมแต่งตัวแบบนี้มันไม่ดีตรงไหน
ก็มันไม่ดีตรงที่เหม็นแล้วก็สกปรกไง
อะไรของพวกแกเนี่ย
อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะเบลแต่มีแฟนอะเลือกให้มันดีๆหน่อยอย่ามองให้มันต่ำ
เบล นี่คุณอายเหรอที่ผมเป็นไรเดอร์เนี่ย
ก็ใช่ไง ก็เพราะอีเป็นไรเดอร์เนี่ยแหละ ฉันไม่ได้อยากเดินกับไรเดอร์อย่างแก ฉันเดินกับหมายังดีกว่า
เบล คนอื่นดูถูกผมจะไม่ว่าเลยนะ แต่ผมไม่คิดว่าคุณจะมาดูถูกผมอะ
เราเลิกกันเถอะ
ฮะ นี่อะไรของคุณเนี่ยเบล
ฟังไม่ผิดหรอก เราเลิกกัน ฉันไม่ได้อยากจะคบกับไรเดอร์ชั้นต่ำอย่างแก ไป ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว
เบล
บอกให้ออกไป
นี่เบลเป็นอะไรเนี่ย
ออกไป
เบล
อ๋อ นี่มันไอ้ไรเดอร์แฟนเก่าเธอนี่ ไม่เจอกันตั้งนานแม่งขับไรเดอร์เหมือนเดิม
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอกลับก่อนนะ
รู้ตัวก็ดีละ ไปไม่ต้องมายุ่งเรื่องของผัวเมีย
ก็
ถ่านไฟเก่ามันไปทั่ว อุ้ย
หนังเพื่อนอะไรยศ หมานี่ เงิน
เค้กเค้ก ไม่เอาเค้ก
แกแย่งผัวฉันได้ยังไงหรือกาหาผู้ชายเองไม่ได้แล้ว หนังหน้าด้าน เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ยมันดูหนังหน้าด้านคนนี้สิที่มันแย่งผัวเพื่อนเนี่ย
ไม่เอานะเค้กอายคนอื่นเขา
อายเหรอ อายทำไม ขนาดพวกแกสองคนยังไม่อายเลย แล้วทำไมฉันต้องอายด้วย
คุณ
ไม่ต้องเอาตัวสกปรกของนายมาแตะต้องตัวฉัน
อ๋อ นี่ไงแฟนเก่าแก ไม่เจอกันตั้งหลายปียังขับไรเดอร์อยู่เหมือนเดิมเลยนะ แกกลับไปเอาแฟนเก่าแกสิ ตาต่ำไปคบไรเดอร์และยังทำตัวต่ำๆอีก โอ้ย
สะใจนายแล้วใช่ไหม ที่เห็นชีวิตฉันตกต่ำขนาดนี้นะ ใช่สิ ฉันเคยดูถูกนายไว้นี่ ส่วนนายก้อง นายมีเค้กอยู่แล้วแล้วไม่ยุ่งกับฉันทำไมอ่ะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายสองคนเป็นอะไรกัน
หนังหน้าด้าน แกอย่ามาบอกว่าแกไม่รู้ ว่าไงก้อง ที่มันพูดอะจริงไหม
โธ่เค้กก็เบลมันให้ท่ากล้องอะกล้องเป็นผู้ชายก็ทนไม่ไหวอะสิ
แกมันผู้ชายเฮงซวยก้อง
อายไหม ผู้ชายเขาไม่เล่นด้วย แล้วยังมีหน้ามายุ่งกับเขาอีก แกกลับไปเอาไอ้ไรเดอร์ชั้นต่ำแฟนเก่าแกโน่น
คำก็ต่ำสองคำก็ต่ำ นี่พวกคุณสูงมาจากไหนพวกคุณไม่ได้เดินดินกินข้าวเหรอฮะหรือว่าคุณห่อเหินเดินอากาศ
ทำมาปากดีมาใช้คำเล่นสำนวนแกเป็นแค่ไรเดอร์มีการศึกษาหรือเปล่าวะ
ไม่ต้องมายุ่ง มันเป็นเรื่องของผม แต่ที่แน่ๆผมรู้ว่าผมมีศีลธรรมมากกว่าคุณแล้วผมก็ไม่เคยเบียดเบียนใครผมก็ไม่เคยผิดศีลด้วย อีกอย่างนะ ผมก็รู้แหละ ว่าผมสูงกว่าพวกคุณ
น้อย แก
นี่อะไรของแกวะฮะ
แกกล้าว่าฉันเหรอวะ คนอย่างแกจะมาเทียบกับพวกฉันเหรอ
เค้ก แกเอากล้องกลับไป แล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีก
แกคิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายๆนักเหรอ
เบล ถ้าเบลอยากอยู่ให้เขาด่าตรงนี้เบลก็อยู่ไปนะ แต่ถ้าไม่อยากอยู่ ตามมาเดี๋ยวผมไปส่ง
มอดเดี๋ยวเบลไปด้วย
แกคิดว่าเรื่องมันจะจบง่ายๆนักเหรอนางเบล แล้วแกจะได้รู้จักฉัน
เบล กินน้ำก่อนไหม เดี๋ยวเปิดให้นะใช่ไหม
ขอบคุณนะ
กินเยอะๆเลยนะ จะได้หายเหนื่อย
ขอโทษนะ ที่เคยดูถูก
แต่โมดว่าก็ช่างมันเถอะ มันไม่เป็นไรแล้ว
เบลหมายถึงเรื่องในอดีตด้วย
เรื่องในอดีต แต่โมดว่า โมดเองก็ลืมไปหมดแล้ว
ถึงโมดจะเป็นไรเดอร์ และเบลเคยทำไม่ดีไว้กับโมด เคยดูถูกโมด เคยทำให้โมดเสียใจ แต่โมดก็ยังมีน้ำใจแล้วก็ใจดีกับเบล
แต่ผมว่า เบลอย่าไปคิดมากขนาดนั้นเลยนะ เพราะโมดเองอ่ะก็ลืมเรื่องเก่าๆไปหมดแล้ว ตอนนี้ขอให้เบลลืมเรื่องราวที่ไม่ดีออกไปเลย โอเคไหม เดี๋ยวโมดไปทำงานต่อละ
เอ้ยเดี๋ยวโมด ถ้าเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ได้สิ ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไง ผมขอหมวกคืนครับ ขอบคุณนะครับ
คุณชายไรเดอร์ คุณชายไรเดอร์
ไว้เจอกันนะ